สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการกลับข้างภาพของเราในโปรแกรม After Effects นะครับ เราอาจจะลากภาพของเราเนี่ยหรือเป็นพวกภาพวิดีโออะไรเงี้ยเราลากลงไทม์ไลน์ของเราในโปรแกรมแล้วเนี่ยแล้วเราอยากจะกลับข้างของเรานะครับ มีเพื่อนๆเนี่ยถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับว่าในโปรแกรม After Effects เนี่ยเวลาเราจะกลับข้างของภาพเนี่ยไม่ว่าจะซ้ายกลับมาขวา หรือบนล่างล่างบนอะไรเงี้ยเราจะ flip ภาพมันเนี่ยมันจะมีวิธีการทำยังไงครับในโปรแกรม After Effects นะครับเดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการทำกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก็มาที่โปรแกรม After Effects นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปแบบสั้นๆ ง่ายๆ มากๆเลยนะ ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานั่นแหละว่าเราจะ flip ภาพยังไงในโปรแกรม After Effects นะหลังจากที่ผมเคยสอนในโปรแกรม Premiere Pro ไปแล้วนะก็ในคลิปนี้จะเป็นโปรแกรม After Effects ละกันนะก็ใน Premiere Pro เนี่ยเพื่อนๆสามารถย้อนดูในคลิปเก่าๆของผมได้นะมาที่โปรแกรม After Effects อ่ะสมมุติเรามีภาพวิดีโอลงมาอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นภาพปกติใช่ไหมก็วิธีนี้ครับในโปรแกรม After Effects เนี่ยมันก็จะ flip ภาพได้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็น layer อะไรก็ช่างที่มันอยู่ในไทม์ไลน์แล้วเนี่ยเพื่อนๆอยากจะ flip อันไหนเนี่ยมันก็สามารถทำได้อย่างในโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยมันจะต้องใส่เป็นเอฟเฟกใช่ไหมเอฟเฟกเพื่อ flip ภาพนะแต่ใน After Effects เนี่ยมันไม่ต้องใส่เอฟเฟกอะไรเลยก็คือให้เพื่อนๆมาที่ layer ของมันเนี่ยแหละแล้วก็คลิกขวานะแล้วก็มาหาคำว่า transform ตรงนี้นะเห็นไหม transform แล้วก็เนี่ยครับมันจะมีคำว่า flip horizontal กับ flip vertical อันนี้เนี่ย horizontal เนี่ยก็จะเป็นแบบ flip ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ vertical เนี่ยจะเป็นบนล่างล่างบนอะไรอย่างงี้นะเราจะเลือก flip horizontal นะกดไปเลยนะ เห็นไหม ภาพมันก็กลับข้างมาแล้วนะนี่ครับเป็นวิธีการ flip เห็นไหมจากที่ภาพปกติที่ถ่ายมาเนี่ยเขาจะเดินจากซ้ายไปขวาแต่ภาพนี้เนี่ยจากขวาไปซ้ายแล้ว ก็สำหรับบางคนที่อยากจะต้องการ flip ภาพนะแต่จริงๆเนี่ยมันก็มีการปรับให้เป็นแบบ 3D แล้วก็หมุนองศาเอาอะไรเงี้ยก็ได้แต่คือผมว่าวิธีนี้น่าจะโอเคกว่าก็คือกด flip ไปเลยมันก็จะง่ายๆดีก็คือคลิกขวาเนี่ยแหละแล้วก็มาเลือก transform เนี่ยแล้วก็ลอง vertical ดูเห็นไหมมันก็จะแบบกลับบนลงล่างล่างบนอะไรเงี้ยตรงเนี้ยเพื่อนๆลองหาดูได้นะ transform มันก็จะมีพวก flip ต่างๆแล้วก็ตรงเนี้ยลองเล่นดูนะแต่ในคลิปนี้ก็จะเป็น flip horizontal กับ flip vertical แล้วกันนะแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรตรงไหนนะครับในคลิปนี้นะครับหรืออยากให้ผมทำอะไรสอนฟังก์ชันอะไรเครื่องมืออะไรเงี้ยลองคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ